สวัสดีตอนค่ำนะทุกคน ทุกคนทำอะไรอยู่เนี่ย ทุกคนอยู่ที่ไหนเนี่ย มาเล่นเกมกันไหม หรือว่ามาคุยกันดีไหม
เราเรียนพิเศษอยู่นะ เดี๋ยวเข้าไปใหม่นะเว้ยเฮ้ย
อ๋อ ฉันกำลังอาบน้ำเนี่ย
โอ้ยเงียบๆหน่อยคนจะหลับจะนอนโว้ยร้องเพลงอะไรเสียงดังเงียบๆ
เดี๋ยวมาใหม่ทุกคนข้างบ้านด่าแล้วเว้ย
อ๋อ เรามากินซูชิกับแม่นอกบ้านน่ะ
อุ๊ยตอนเนี้ยฉันอยู่บ้านนะโว้ยบ้านฉันอะเย็นดีมากเลยโว้ยเดี๋ยวสักพักนะฉันจะคลิปเต้นลงแล้วแหละคนดูน่าจะชอบอุ๊ยเดี๋ยวฉันไปเขียนสคริปต์ก่อนนะเดี๋ยวมานะ
ลิลลี่อาบน้ำยัง
หนูอาบแล้วนะแม่
ลิลลี่กินข้าวยัง
โอ้ยกินแล้วเว้ยแม่เพื่อนๆอาจจะมีเสียงรบกวนเพื่อนๆอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ
ลิลลี่นอนยัง
นอนแล้วเว้ยแม่ นอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วตอนนี้กี่โอ้ยตอนนี้2 ทุ่มจ้ะหนูนอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะจ๊ะแม่ ทำไมเพื่อนๆเมื่อกี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคือพอดีแม่เรียกนะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะเพื่อนๆคิดว่าโปรไฟล์ใหม่เราเป็นไงบ้างอ่ะเพิ่งถ่ายมาเมื่อเช้านี้เลยรู้สึกไงบ้างบอกมาตรงๆได้เลยไม่โกรธไม่เกลียด
เออนี่ลิลลี่เอาตามตรงนะเราว่าโปรไฟล์ใหม่เธอน่ะปรับหน้าขาวเกินไปนะเธอควรปรับให้มันเนียนกว่านี้นะแล้วก็สีปากน่ะมันแดงเกินไปกับสีแก้มอ่ะฉันว่าเธอควรปรับให้มันเนียนกว่านี้นะอาจจะลดลงนิดนึงนะอันนี้ก็พูดตามตรงเลยนะคือแบบว่ามันแปลกจริงๆอ่ะมันแบบมันขาวแล้วมันลอยเกินอ่ะมันอาจจะทำให้คนอื่นดูแปลกอ่ะ
แหมมึงพูดแบบนี้มึงเหยียดกูเหรอมึงอิจฉากูเหรออิจฉาฉันก็ไม่บอกแหมอย่าแต่งหน้าขาวให้เหมือนฉันนะสิแต่งไม่ได้หรอกเว้ยอิจฉาฉันนะสิ
ลิลลี่ใจเย็นดิ อาริแค่แนะนำน่ะ โปรไฟล์แกมันแปลกจริงๆนะ
แหมโทกะเธออย่าเข้าข้างมันมากนะมันอะปากหีจะตายมันอะหลอกด่าฉันมันอะอิจฉาฉันรอดูนะฉันอะได้ดีกว่ามันและรอดูนะฉันจะทำแนวเด็กมอต้นอะรักกันและสวีทกันด้วยนะรอดูเลย
เออ ลิลลี่ ฉันว่าฉันขอไม่ทำด้วยนะ มันน่าเกลียดอ่ะ เอาไมเนอร์มาทำแบบนี้ เราไม่เห็นด้วยหรอกนะ ไปละ
ยายโทกะนี่ก็อีกคนอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเดี๋ยวฉันให้ยายโซเฟียกับยายอีริก้าช่วยดีกว่ายายพวกนี้นี่ไม่ได้เรื่องเลยเป็นคนอิจฉาฉันแต่ตอนเนี้ยฉันก็ได้ดีกว่าพวกมันแล้วแหละ
กลับมาแล้วเว้ยเฮ้ยพี่ลิลลี่ว่าแต่คนอื่นมาอะไรหมดเนี่ย
อ๋อยายโทกะกับยายอาลีน่ะมันกลัวพี่น่ะมันโดนพี่ด่ามันอิจฉาพี่ตอนเนี้ยพี่ก็ไปติดตามกับคนดูเยอะกว่ามันแล้วแหละพี่อะผู้ติดตามตั้งหมื่นกว่าๆแต่มันผู้ติดตามแสนอะใครเยอะกว่ากันเออไม่รู้แหละแต่พี่ได้ดีกว่ามันแล้วนะ มันน่ากลัวพี่
เออพี่ลิลลี่ว่าแต่ทำไมห้องพี่ลิลลี่ผู้ติดตามทำไมคนกับยอดไลค์น้อยจังเลยวะ
อ๋อ
เอ้าอะไรเนี่ยผ่านไม่ได้ตัดสายเฉย โอ้ข้อเราทำยังไงกันต่อดีอะลิลลี่อยู่ก็มาโพสต์ด่ากลุ่มพวกเราแล้วก็มาโพสต์ข้อความเข้าข้างตัวเองอะ
ไม่รู้สิโพสต์ไปก็เท่านั้นแหละทำอะไรพวกเราไม่ได้อยู่ดีอ่ะถึงแม้จะพยายามใส่ร้ายเราก็ตามอ่ะแต่มันก็ยังมาก๊อปเราอยู่ดีนะน่าสมเพชไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง
นางเป็นคนออกมาโพสต์ด่าพวกเรา แต่ก็ยังก๊อปพวกเราอยู่ น่าสมเพชเนาะ คนแบบนี้
งั้นเดี๋ยวฉันจะทักไปให้นางมาเคลียร์ที่นี่นะ ลิลลี่มาพอเราที่ร้านอาหารของโทกะหน่อยพอดีมีเรื่องที่จะเคลียร์ด้วยด่วน เออทักเสร็จแล้ว
มาดูช่องยายโทกะดีกว่าอุ้ยทำไมอีดิสวยจังอะ อยากก๊อปอะทำยังไงวะเนี่ย ก๊อปดีไหมวะจะสู้มันได้ไหมเนี่ยอยากก๊อปอะทำไงดีอะอยากทำตามอะสวยอะอุ้ยหน้าจอดับตกใจหมดนึกว่าผีหน้าตัวเองนี่เองอุ้ยหน้าจอดับอุ้ยใครทักมาวะเนี่ยอุ้ยใครทักมาเนี่ยเดี๋ยวเข้าแชทก่อน หน้าจอก็ดับใครก็ทักมาเนี่ย อุ้ย อะไรอะ นัดเคลียร์เหรอ ร้านโทกะ กลัว ไม่กล้าไปอ่ะ อุ้ยยิ่งปากดีด้วยเราปากดีแต่เราใจกากทำไงดีอ่ะ เอายายโซเฟียไปแทนแล้วกันนะ
โอ๊ยอะไรเนี่ยเวลาลิลลี่มาเอารุ่นน้องมาทำไมวะกูจะเคลียร์กับพี่มึงวะไปเอาพี่มึงมา
มึงมาด่าพี่กูทำไมวะมันเป็นหาอะไรกับกูวะ มันเลวจริงๆเลยเว้ย กูมาเคลียร์แทนพี่กูไงเว้ยพี่กูไม่กล้ามาเคลียร์เองกูต้องมาแทนเลย <laughs> เป็นไงล่ะอบออกอบออก
กูไม่ได้ว่าบอกกูแค่ไม่ได้มีปัญหากับพวกมึงกูมีปัญหากับพี่มึงเว้ย
แม่อีนี่ปากเก่งแต่ใจกากจริงๆพอด่าคนอื่นละกล้าพอเขานัดมาเคลียร์นี่ไม่กล้าส่งลูกน้องมาแทนลูกน้องก็อะไรก็ไม่รู้หัวบออกหัวบออกกูไม่ได้มีปัญหากับมึงนี่กูจะบอกออกทำไมล่ะเอออีนี่เดี๋ยววันหลังนะกูจะนัดพวกมึงไปที่นครย่างกุ้งแน่มึงเจอกูแน่
มึงไปเอาพี่มึงมาสิคะ ถ้ามึงไม่เอาพี่มึงมา กูจะเคลียร์กับมึงแทนนะคะ
มึงมาเลยเว้ยเดี๋ยวกูเคลียร์แทนพี่กูเว้ย พี่ที่ล่างมาเคลียร์เองนะเว้ยหลายรอบแล้วนะมึงเนี่ยให้แต่เพื่อนไปเคลียร์ส่วนตัวเองก็ดีไปไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ต่อไปนี้กูตัดเพื่อนกับมึงเลยเว้ย